ต่อไปเป็นรายการที่หกหนึ่งเจ็ด การแข่งขันวิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตร สิบสี่ ปีชายรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่หนึ่ง เทศบาลนครนนทบุรี ช่องวิ่งที่สอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ช่องวิ่งที่สามเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ช่องวิ่งที่สี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ช่องวิ่งที่ห้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ช่องวิ่งที่หก องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ช่องวิ่งที่เจ็ด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ และช่องวิ่งที่แปดกรุงเทพมหานคร เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับสี่คูณสี่ร้อยเมตร สิบสี่ปีชาย ต่อไปเป็นผลการแข่งขันรายการที่หกหนึ่งสาม การแข่งขันกระโดดสูง สิบแปด ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ ชนะ